เธอจึงไม่เอาตัวนะคะไปติดพันกับผู้ชายมากเกินไป อันนี้เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งเลยของผู้หญิงสาวรุ่นพี่ เธอจะไม่งอแงไม่งองแงงนะคะ เพราะเธอรู้ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังมีอะไรที่เธออยากทำ และตัวเธอมีคุณค่ามากแค่ไหน จะไม่ตามจิกตามติดแฟนหนุ่มมากเกินไปค่ะ รักต่างวัย ทำไมสาวรุ่นใหญ่ถึงโดนใจหนุ่มรุ่นน้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่านะคะ ในปัจจุบันก็ดาราไทยหลายๆคู่นะคะ ตอนนี้ก็คือหนุ่มน้อยๆถูกใจพี่สาวรุ่นใหญ่นะคะ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะดาราไทยนะคะ ดาราต่างประเทศ ดาราฮอลลีวูด ดาราชื่อดังของต่างประเทศเนี่ย เขาก็มีกันมานานแล้วนะคะ ที่หนุ่มน้อยอายุน้อยกว่าไปถูกใจรุ่นพี่สาวใหญ่นะคะ แล้วก็มีทั้งหนุ่มน้อยสาวใหญ่นะคะ inbox เข้ามาปรึกษากับแม่จ๋าเกี่ยวกับหัวข้อนี้เหมือนกัน อย่างพี่ผู้หญิงก็จะปรึกษาว่าตอนนี้มีหนุ่มๆน้องๆมาพัวพันมาตามจีบจะไปต่อดีไหมคะแม่จ๋ามันจะเหมาะสมไหมหรือหนุ่มน้อยนะคะก็ inbox มาปรึกษาว่าผมเนี่ยชอบสาวรุ่นพี่ผมมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าครับที่ไปหลงรักสาวรุ่นพี่ไม่ได้มองไม่ได้ชอบผู้หญิงที่เป็นรุ่นน้องอ้อๆนะคะ สำหรับคู่ไหนนะคะที่เป็นรักต่างวัยพี่สาวน้องชายที่เป็นคู่รักกันแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะคู่เรามันผิดปกติหรือเปล่านะมาฟังกันนะคะแม่จ๋ามีงานวิจัยนะคะที่เขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวในต่างประเทศนะคะวิจัยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้สาวรุ่นใหญ่เนี่ยโดนใจหนุ่มรุ่นน้องเราเนี่ยมันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไปชอบผู้ชายรุ่นน้องบางคนเนี่ยผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงเป็นสิบปีหรือหนุ่มน้อยที่มีความสนใจไปชอบสาวรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าหลายๆปีแล้วกำลังสงสัยว่าเรามีความผิดปกติอะไรไหม ลองมาฟังงานวิจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะแล้วคุณจะมีความเข้าใจมากขึ้นถึงการเปลี่ยนแปลงในการเลือกคนรู้ใจของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันว่าทำไมเทรนด์ในการเลือกคบแฟนหนุ่มรุ่นน้องทำไมไปถูกใจสาวรุ่นพี่อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป จากเมื่อก่อนนะคะที่โดยปกติแล้วเนี่ย คนรักส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายมักจะอายุมากกว่าผู้หญิงหรืออย่างมากก็อายุเท่ากันค่ะแต่ในปัจจุบันหลายๆคู่รักในสมัยนี้นะคะถึงไม่ติดในเรื่องกรอบของอายุว่าผู้ชายจะต้องอายุมากกว่าผู้หญิงและสาวๆบางคนนะคะก็เหมือนจะเทใจให้กับหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเป็นพิเศษด้วยแต่อย่าเพิ่งคิดค่ะว่ามันเป็นแค่ความชอบหรือว่ารสนิยมส่วนตัวเรามาหาคำตอบกันในงานวิจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะว่ามันมีเหตุผลอะไรปัจจัยอะไรทำไมในปัจจุบันเนี่ยมันถึงมีเทรนด์ว่าสาวรุ่นใหญ่เนี่ยไปถูกใจหนุ่มรุ่นน้องย้ำนะคะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นผลจากงานวิจัยที่เขาทำวิจัยกันจริงๆในต่างประเทศค่ะ หนึ่งนะคะ มีงานวิจัยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จากวารสาร European Journal of Population เขาเปิดเผยนะคะว่าคนที่ยึดมั่นในความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะคบกับคู่ที่มีอายุหรือมีการศึกษาที่แตกต่างกัน เพราะว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้นะคะ เปิดกว้างแล้วก็ก้าวข้ามกรอบเกณฑ์เดิมๆ ที่ผู้ชายจะต้องแก่กว่า หรือว่ามีการศึกษาที่สูงกว่าผู้หญิง หรืออย่างมากนะคะ ก็อายุเท่ากัน มีการศึกษาเท่ากัน แต่กลุ่มคนที่ยึดมั่นในความเท่าเทียมทางเพศนะคะ มีแนวโน้มที่จะคบกับคู่ที่มีอายุหรือการศึกษาที่แตกต่างกัน แล้วก็กล้าฉีกกรอบแนวคิดเดิมๆ ที่ผู้ชายจะต้องอายุมากกว่า หรือมีการศึกษาสูงกว่าผู้หญิง และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือปัจจัยเรื่องวัฒนธรรม แล้วก็สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะ ที่เข้ามามีบทบาท แล้วก็ส่งเสริม แล้วก็ลดทอนภาพลักษณ์ด้านลบของความสัมพันธ์ต่างวัยค่ะ มันเลยก่อให้เกิดการยอมรับกันอย่างกว้างขวางค่ะ เกี่ยวกับความรักต่างวัย หรือต่างฐานะต่างการศึกษาระหว่างชายกับหญิง ไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมๆอีกต่อไปนะคะ ว่าผู้หญิงจะต้องอายุน้อยกว่า ผู้ชายอายุมากกว่า หรือผู้ชายจะต้องมีการศึกษาฐานะต่างๆดีกว่าผู้หญิง มันก็มีมุมมองนึงนะคะ ที่บอกว่าการที่ผู้หญิงอายุมากกว่าเนี่ยได้ออกเดทกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า อาจเติมเต็มความต้องการในหลายๆมิติของผู้หญิง โดยเฉพาะความต้องการด้านการเป็นผู้นำและการได้รับการเติมเต็มทางด้านความสัมพันธ์ค่ะ มันมีงานวิจัยเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่เผยแพร่ในนิตยสาร Journal of Sex Research เขาเปิดเผยนะคะว่า ผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยมักจะมีรสนิยมที่หลากหลาย แล้วก็เปิดกว้างกว่า ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางเพศที่มีนะคะ มีความสุขมากขึ้น เมื่อฝ่ายหญิงรู้สึกปลอดภัย และได้รับการตอบสนองความต้องการที่ตัวเองต้องการจริงๆค่ะ สามารถบอกความต้องการของตัวเองกับผู้ชายอายุน้อยได้ ทำให้ผู้หญิงที่คบกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่านะคะ มีความกล้ามากขึ้นที่จะริเริ่มความสัมพันธ์ทางเพศ แล้วก็สามารถเปิดเผยความต้องการความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า เพราะผู้หญิงที่อายุมากกว่านะคะ มองว่าผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมีความเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับมากกว่า ส่งผลให้ความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะคะ เต็มไปด้วยความสุข แล้วก็สามารถเติมเต็มความต้องการของผู้หญิงที่อายุมากกว่าได้มากขึ้น และอีกหนึ่งมิติทางจิตวิทยานะคะ เขาเปิดเผยว่าการที่ผู้หญิงที่อายุมากกว่าได้คบกับผู้ชายรุ่นน้องเนี่ย มันมีผลในการชะลอวัยให้กับผู้หญิงคนนั้นค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าเวลาที่ผู้หญิงอายุมากกว่าไปอยู่กับผู้ชายรุ่นน้องนะคะ เนื่องด้วยผู้ชายที่ยังอายุน้อยเนี่ยจะมีความสดชื่น กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉง มีพลังงาน แล้วก็มีความกระตือรือร้นมากกว่าตัวเอง จึงทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพลอยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระฉับกระเฉง มีพลังงานตามเขาไปด้วย ก็เลยมีผลต่อการชะลอวัยค่ะ และข้อสามนะคะ อันนี้เป็นข้อที่แบบว่าแม่จ๋าชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนะคะ นอกจากงานวิจัยแล้วนะคะ เขายังบอกว่า ผู้ชายรุ่นน้องส่วนใหญ่นะคะ ที่คบหากับรุ่นพี่ ที่คบหากับสาวรุ่นพี่นะคะ ต่างยอมรับนะคะว่า ผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ย มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ มีความชัดเจน แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง และนอกจากนี้แล้วนะคะ ประสบการณ์แล้วก็วุฒิภาวะในการใช้ชีวิตของผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเนี่ย สามารถสร้างบรรยากาศที่สงบสุข สบายใจให้กับความสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถสื่อสารเรื่องต่างๆกันได้อย่างเปิดเผย และเติบโตไปด้วยกัน และหนุ่มน้อยต่างๆเหล่านี้นะคะ เขายังเน้นเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศที่ลึกซึ้งด้วยนะคะ เขาบอกว่าการที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงรุ่นพี่เนี่ยมันช่วยเติมเต็มความเป็นคู่รักนะคะ โดยเขามองว่าความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมาจากความคิดที่หนักแน่น แล้วก็พื้นฐานที่มั่นคงของผู้หญิงรุ่นพี่ โดยหนุ่มๆรุ่นน้องนะคะ เขามองว่าความลึกซึ้งของความสัมพันธ์นะคะ มันเกิดขึ้นมาจากความหนักแน่น และพื้นฐานที่มั่นคงของสาวรุ่นพี่ เรามาฟังวรรคนี้กันนะคะ สำหรับสาวๆที่ คนไหนนะคะ ที่กำลังคบหากับหนุ่มรุ่นน้องอยู่นะคะ ถ้าได้ฟังวรรคนี้คุณจะยิ่งรู้สึกแบบ ฉันเลือกไม่ผิดแล้วแหละ ภูมิใจในตัวเองมากๆ ยิ่งเขาเก็บข้อมูลนะคะ ยิ่งสำรวจลึกซึ้งลงไปนะคะ เขาพบว่า เสน่ห์ของผู้หญิงรุ่นพี่เนี่ยซ่อนอยู่ในความมั่นใจ รู้จักตัวเองดี แล้วก็มีความฉลาดรอบรู้ ทำให้พวกเธอนะคะ เป็นคู่รักที่ชวนหลงไหล ทั้งความแกร่งทางเพศ อิสรภาพทางการเงิน การไม่ยึดติดกับกรอบเวลา คือพอสาวๆที่มีอายุขึ้นมานิดนึงเนี่ย เธอจะมีอะไรให้โฟกัสมากกว่าเรื่องแฟน ยังมีงานที่ต้องทำ มี passion ในชีวิตที่ยังอยากทำ มีสิ่งต่างๆที่เธออยากค้นหา เธอจึงไม่เอาตัวนะคะ ไปติดพันกับผู้ชายมากเกินไป อันนี้เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งเลยของผู้หญิงสาวรุ่นพี่ เธอจะไม่งอแง ไม่งองแงงนะคะ เพราะเธอรู้ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังมีอะไรที่เธออยากทำ และตัวเธอมีคุณค่ามากแค่ไหน จะไม่ตามจิกตามติดแฟนหนุ่มมากเกินไปค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์หนึ่งเลยที่ทำให้เด็กหนุ่มทั้งหลายนะคะ ติดใจสาวๆรุ่นพี่ จากข้อมูลที่แม่จ๋าไปอ่านมานะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะมีเหตุผลอีกหลายๆเหตุผลมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ที่ทำให้สาวรุ่นพี่เนี่ยไปถูกใจหนุ่มรุ่นน้องนะคะ แต่แค่ฟังแค่สามข้อเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันช่างอิ่มเอม แล้วก็น่ารักจริงๆนะคะ ส่วนตัวแม่จ๋านะคะ คิดว่าความรักเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วมันก็ไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันไม่จำเป็นว่าผู้ชายจะต้องอายุมากกว่าผู้หญิงถึงจะดูแลผู้หญิงได้นะคะ ผู้ชายเด็กผู้ชายรุ่นน้องหลายๆคนอาจจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ สามารถดูแลผู้หญิงรุ่นพี่ของเขาได้เป็นอย่างดีก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่รักคู่ไหนนะคะ ที่กำลังอยู่ในสถานะนี้ สาวรุ่นใหญ่ไปถูกใจหนุ่มรุ่นน้อง ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ เรื่องอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจกัน เราคุยกันรู้เรื่อง มันคลิกกันลงล็อกพอดีนะคะ อายุจะต่างกันแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอให้ทุกคู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่ากันต่างกันแค่ไหน ขอให้รักกันไปนานๆ แล้วก็มีความสุขกันไปนานๆนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ้อ ลืมไป ถ้าคู่ไหนนะคะ เป็นสาวรุ่นพี่ไปถูกใจหนุ่มรุ่นน้อง ประสบการณ์รักของสาวรุ่นพี่กับหนุ่มรุ่นน้องเป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแฟนคลับได้ฟังได้อ่านกันบ้างนะคะ จะได้ชุ่มชื่นหัวใจนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ว่าทำไมเทรนในการเลือกคบแฟนหนุ่มรุ่นน้องถึงไปถูกใจสาวรุ่นพี่ หนุ่มรุ่นน้องทำไมถึงไปถูกใจสาวรุ่นพี่ หนุ่มรุ่นน้องทำไมไปถูกใจสาวรุ่นพี่